ช่วงนี้ก็เดินรอบเมรุ <laughs> เวียนรอบเมรุแล้วสามรอบ อันนี้กับพิธีงานฌาปนกิจเพื่อน ที่เคยทำงานด้วยกันที่สยามนะเอ
พี่เป็ด สยามสยาม
สยามแล้วก็ เอส พี เอ็ม เอส พี เอ็ม ที่ลาดพร้าวแปดเก้าน่าจะประมาณปีสามแปด สามเก้า สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ถึงสี่สาม
ประมาณนั้นนะเนาะ
อือฮึ
เราไม่ได้เจอกันนาน
ยี่สิบปี
<laughs> ยี่สิบปีที่ได้เจอกันเนี่ย วันนี้ก็เพื่อนนะครับอีกคนหนึ่งเป็ดนะครับเป็ดที่ร่วมงานอยู่ด้วยกันแต่ก่อน ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเสียชีวิตนะครับมางานฌาปนกิจ ที่วัดรางบัวอยู่เขตภาษีเจริญก็ถือโอกาสเดินมาส่งวิญญาณเพื่อนนะครับเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้ก็เดินรอบเมรุอยู่ ที่นี่ก็อยู่ไกลพอสมควรเนาะอยู่ฝั่งธน พวกเราก็อยู่ย่านลาดพร้าว
ครับ
ลาดพร้าวรามคำแหง มานี่ก็ไกลพอสมควรแต่ก็
สามสิบกิโลเลย
สามสิบกิโลได้ใช่ไหม ก็เป็นครั้งสุดท้ายเนาะ จริงๆก็โทรคุยกันบ่อย ครั้งสุดท้ายก็ได้ได้ข่าวไลน์ ได้ข่าวไลน์นะครับว่าเสียชีวิตแล้ว วันนี้ก็เลยต้องเดินทางมา เพิ่งได้ข่าวเมื่อวานนี้เองนะเนี่ย
ผมเมื่อวานซืน
เออ นี่เพิ่งได้ข่าวเมื่อวานนี้เอง ได้ข่าวเมื่อวานเนี้ย ที่ส่งไลน์เข้าไปก็คงจะเป็นแฟนเขาเนาะส่งไลน์ไป
ครับแฟนคุณโก้ส่งไป
ก็เลยถือโอกาสเดินทางมาเลย เป็นวัดใหญ่นะครับวัดนี้ ใหญ่พอสมควร นี่ก็เป็นเมรุ ด้านหลังก็จะเป็นคลองน้ำใสมากเลยนะครับเดี๋ยวจะ
เนี่ยทางไปบ้านเขาแค่นี้แหละ
ฮะ
ริมคลองอ่ะ
อ๋อที่ทางเข้าบ้านเขาเหรอ
ใช่ มันลำบากเลยเนี่ยทางเจ็บป่วย
เอ๊ะทำไมศพหนึ่งยังไม่ได้เผาเขาเวียนศพที่สองเลยเหรอ
แล้วก็
อ๋อหรือมีสองเมนอ๋อมีสองเมน
เมนเดียวแหละสองเมนอ่ะ
นั่นไง น่าจะสองเมนมั้งด้านหลังกับด้านหน้า น่าจะสองกันแหละน่าจะคิด
หรือเขาทำพิธีแล้วรอไว้ก่อน
อ่า อ่า ปะ วัดใหญ่เนาะ ไม่ใช่วัดเล็กๆนะเนี่ย
ก็พอประมาณ
ใหญ่พอประมาณนะเนี่ยวัด มีอาคารมีอะไรเยอะ ใช่เหรอห้าไร่ ใหญ่นะเนี่ย ไหน ขอเอจอนี่เหรอ
โอเคแล้วเจอกัน
โอเคโอเคไป
เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เที่ยงให้ลองเปิดดูกับแฟนใครได้
โอเคโอเคได้ได้
ลูกสะใภ้เปิดดู
มีอะไรก็โทรหาเจอกัน
เจอกัน <laughs> ขับรถดีๆ
โอเคเพื่อน โอเคโอเคไป